สิ่งที่เราจะเข้ามาคุยกันเนี่ยนะครับมันต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราเห็น ACE มีการแจ้งตลาดออกมานะครับในการซื้อโรงไฟฟ้า3โครงการนะครับรวมประมาณสักเกือบ27 เมกะวัตต์นะครับซึ่งเป็นการซื้อจากเอื้อวิทยานะฮะบริษัทเอื้อวิทยาจำกัดมหาชนเนี่ยหรือว่า UWC นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยหยิบเข้ามาคุยกันเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยคุยกับ คุณเม่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการที่จะเดินหน้าอย่างไรซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่บอกว่าจะมีการซื้อโรงไฟฟ้าเข้าพอร์ตเข้ามาด้วยและณขณะนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ผมถามก่อนนะฮะไปตกลงกันยังไงครับถึงสามารถซื้อจากตัวของ UWC ได้ครับ3โครงการ
จริงจริงๆต้องบอกงี้ครับคุณแสบ เราไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเป็นใครหรือจะต้องเป็นเฉพาะ UWC นะครับอย่างที่เคยเรียนว่าในเรื่องของ M&A เนี่ยมันอยู่ในแผนของเราอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ทำมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีบางโครงการที่เรามองแล้วว่ามันอาจจะยังไม่ใช่นะครับด้วยหลายเหตุผลเช่นความเสี่ยงนะครับเรื่องผลตอบแทนเรื่องอะไรก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าบังเอิญว่าดีลที่เราคุยอยู่ระหว่างนี้มันมีหลายดีลแล้วก็ดีลของเอื้อวิทยาเนี่ยมันจบออกมาก่อนนะครับทีนี้ถามว่าจบออกมาก่อนเนี่ยมันก็อยู่ในผมเข้าใจว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มัน win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับมันเลยจบมาได้เร็วถามว่า win-win ยังไงก็คือว่าโรงไฟฟ้าที่ผมซื้อที่ทางเราที่ ACE ซื้อจากทางเอื้อวิทยาเนี่ยก็เป็นโรงไฟฟ้าที่จริงเอื้อวิทยาเคยซื้อจากคนอื่นมาก่อน นะครับถ้าเราจำกันได้เนี่ยก็จะมีช่วงระยะเวลาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีเหมือนกันที่ผู้ประกอบการที่เคยอยู่ในธุรกิจอื่นก็มักจะหันมาทำธุรกิจไฟฟ้านะครับทีนี้ไฟฟ้ามันก็มีหลายประเภทถูกไหมครับมีทั้งโซล่านะครับแสงแดดมีทั้งลมนะครับมีทั้งชีวมวลด้วยนะครับทีนี้ไอ้ส่วนที่ส่วนใหญ่ที่ทำแล้วสำเร็จเนี่ยจะเป็นพวกแสงแดดถามว่าทำไมสำเร็จก็เพราะว่ามันเพียงการซื้อมาเนี่ยมันไม่ต้องมาดูแลอะไรนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์ขึ้นเขาก็ผลิตไฟฟ้าให้คุณได้นะครับแต่พอเป็นชีวมวลเนี่ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับมันมีทั้งเรื่องของการเดินเครื่องจักรการออกแบบเครื่องจักรโดยเฉพาะเรื่องการหาวัตถุดิบนะครับทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็เลยจะมีคนที่ไปทำเรื่องของ biomass แล้วก็ปรากฏว่าก็เจอปัญหานะครับเอื้อวิทยาผมเข้าใจว่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามปลุกปั้นตัวนี้มาโดยตลอดแต่ว่าก็สุดท้ายก็รู้สึกว่ามันไปไม่ไหวเขาก็เลยจะกลับไปแล้วมันพอเจอกับโควิดด้วยครับเขาก็เลยจะกลับไปโฟกัสที่ธุรกิจที่เขาเป็น core ที่เขาโฟกัสจริงๆนะครับในขณะที่ธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยคิดว่าเขาก็คงจะถอยออกมานะครับเพราะฉะนั้นของเขาเองเนี่ยวันนี้ถ้าเขาขายโรงไฟฟ้าซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าปัจจุบันเป็นโรงไฟฟ้าที่เดินแล้ว performance ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาขายโรงไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยนะครับให้กับบุคคลอื่นซึ่งไม่สามารถเอาไปทำอะไรให้มันดีขึ้นได้เนี่ยราคาที่ได้สำหรับเขาก็จะไม่ตอบโจทย์เขานะครับในขณะที่ทางเรานะครับเนื่องจากเราก็ต้องดูว่าโอเคโรงไฟฟ้าอย่างแรกคือการออกแบบนะครับที่ตั้งโรงงานนะครับรวมทั้งถึงตัวเครื่องจักรเองเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่โอเคไหม อยู่ในวิสัยที่จะเอามาแล้วมาปรับปรุงได้ไหมนะครับเราเองก็ดูแล้วอันนี้มันเข้า มันถูกทุกข้อนะครับแล้วเราก็คิดว่าเราเอามาทำเนี่ยมันจะทำได้ดีขึ้นพอทำได้ดีขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อเขาในราคาที่มันตามสภาพเขาถูกไหมครับเพราะว่าเราสามารถยกตัวอย่างเช่นของมัน100 บาท เราคิดว่าเรามาทำให้มันเป็น200 บาทได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตกลงกับเขามันอาจจะเป็น150 บาทแทนที่เขาจะต้องไปขาย100 บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเรียนว่าสถานการณ์เนี่ยมันทำให้ดีลเนี่ยมัน win-win มันก็เลยเกิดขึ้นเร็วนะครับ
ครับคือเราเนี่ยมองเห็นภาพในการซื้อจริงๆแล้วแหละ ส่วนที่ใครหลายคนมองภาพอยู่ก็คือว่าเอ๊ะพอซื้อมาแล้วเนี่ยตกลงว่ามันจะเป็นผลดีกับบริษัทใช่ไหมเพราะว่าในฝั่งของ UWC เองเนี่ยเขาทำแล้วเขาก็ยังเหนื่อยเลยนะครับส่วนของเราเองเนี่ยนะครับ เวลาคิดเนี่ยเพื่อที่จะประมาณผลตอบแทนนะครับในการซื้อครั้งนี้เนี่ยเราประมาณผลตอบแทนประมาณสักเท่าไหร่อย่างไรครับ IRR ต่างๆ
ถ้าเป็นตัวเลขเลยผมขออนุญาตไม่บอกเป๊ะๆนะครับแต่ผมเคยเรียนเข้าใจว่าเคยเรียนคุณแสบแล้วก็ทางพิธีกรท่านแล้วว่า
ครับ
เวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็ดูผลตอบแทนที่คิดว่าเหมาะสมนะครับซึ่งสำหรับเราวันนี้เนี่ยเราก็มองที่ Project IRR นะครับเวลาพูดถึง IRR มันมี2ตัว Project IRR กับ Equity IRR
ครับ
นะครับ Project IRR เนี่ยของเราก็มองที่ประมาณขั้นต่ำสัก 10% นะครับในขณะที่ Equity ก็ถ้าเราต้นทุนทางการเงินเช่นเงินกู้ต่ำๆกู้เงินได้เยอะเนี่ย Equity ปกติมันก็จะคูณประมาณคูณ2เท่ากว่าของ Project IRR นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราวางกรอบไว้นะครับทีนี้ถามว่าโครงการนี้เนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนทำไมถึงเราซื้อมาอย่างที่เมื่อสักครู่คุณแสบถามว่าเอื้อวิทยาทำเองก็เหนื่อยถูกไหมครับก็เหมือนกับที่ผมเรียนตอนต้นว่าความเหนื่อยเนี่ยมันเกิดจากความที่เขาอาจจะไม่ได้ชำนาญในธุรกิจนี้นะครับก็อาจจะมีธุรกิจที่ชำนาญอยู่แล้วเพียงแต่ว่าลองมาทำในธุรกิจ
ครับ
biomass นะครับแล้วก็จะมีเรื่องข้อจำกัดอื่นเช่นเงินทุนนะครับผมเข้าใจว่าทางเอื้อวิทยาเองก็จะมีเรื่องของเงินทุนที่มีอยู่จำกัดนะครับ
ครับ
ต้นทุนทางการเงินที่ก็ไม่ได้ต่ำเหมือนเราผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด โรงไฟฟ้าที่เราไปซื้อจากเอื้อวิทยามานะครับมันจะมีโรงหนึ่งที่มีสินเชื่อโครงการจากสถาบันการเงินอยู่แล้วดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับแต่ถ้าดูพอร์ตของเราเองนะครับพอร์ตของเราเองวันนี้ถ้าโรงไฟฟ้าชีวมวลเหมือนกันเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำกว่า 3% นะครับงั้นคุณแสบเห็นภาพแล้วล่ะผมแค่ยังไม่ต้องทำอะไรนะผมเอาเข้ามาแล้วพยายามทำให้ต้นทุนทางการเงินเงินกู้เนี่ยลงมาเหมือนของปัจจุบันของเราเนี่ยมันลดไปแล้ว
ครับ
3% นะครับนี่คือสิ่งแรกที่เห็นสิ่งที่2ก็คือตัวโรงงานวันนี้ทั้ง3โรงงานที่เขา run อยู่ครับตัว capacity factor หรือก็คือว่าชั่วโมงการทำงานทั้งหมดเขาเดินได้เท่าไหร่ปัจจุบันในวันนี้เขาขายไฟเฉลี่ยแล้วประมาณสัก 60% ก็คือใช้ประโยชน์จากโรงไฟฟ้าเนี่ยแค่ 60% เองอีก 40% นี่คือจอดว่างนะครับเหมือนเครื่องบินที่จอดเฉยๆนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยเราเดินเครื่องประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบแตะ100นะครับเพราะอย่างเรามีหลายโรงที่เราเดินทั้งปีไม่หยุดเลยนะครับ biomass แล้วสมมุติสัญญา8เมกเราก็ขาย8เมกตลอด 365 วันแล้วพอปีหน้าก็หยุดลงสัก10 วัน10 วันกว่าเพื่อบำรุงรักษานะครับก็จะเห็นภาพความต่างว่าอย่างสิ่งแรกที่เรามาคือเราสามารถแต่อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าซื้อมาปุ๊บแล้วเกิดขึ้นในวัน2วันนะครับต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องซื้อมาเสร็จ
ครับ ครับ
เราต้องไปปรับปรุงเครื่องจักรในสิ่งที่เรามองเห็นว่าอะไรที่มันปรับปรุงแล้วมันจะดีขึ้นนะครับเราต้องใช้เวลาค่อยๆปรับปรุงเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับใช้เวลาในการปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพต่างๆนะครับแต่เราก็หวังว่าสุดท้ายมันจะได้มาตรฐานเดียวกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นได้สิ่งที่ถ้าได้มาตรฐานเดียวของเราที่ทำอยู่เนี่ยก็คือว่าปีหนึ่งเราจะต้องเดินอย่างน้อยๆนะครับประมาณ350วัน355วันนะครับแล้วขายไฟสัญญาถ้าบอก8เมกก็ต้องขาย8เมกไม่ใช่สัญญา8เมกแล้วขายแค่6เมกหรือ7เมกอันนี้ก็จะเป็นการเสียโอกาส
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือว่ารายได้เพิ่มขึ้นแน่ๆถูกไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำสิ่งที่2ก็คือต้นทุนเราต้องลดนะครับตัวแรกที่ลดทันทีต้นทุนการเงินเมื่อสักครู่เห็นชัดเจนส่วนต่างมันคือ
ครับ ครับ อ่า ครับ
3% อันนี้เราต้องทำแน่ๆ อันที่3ต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบนะครับเชื้อเพลิงนะครับวันนี้ของเอื้อวิทยาเองเขาเนื่องจากเขาไม่ได้อยู่ในธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมมาก่อนเขาก็จะมี sourcing ในการซื้อเชื้อเพลิงเนี่ยที่จำกัดราคาที่ได้ก็ไม่เหมือนกับเราเราซื้อทีนึกออกไหมครับเราเป็นโอ้โหเรามีตั้ง9โรงปัจจุบันนะครับแล้วก็มีฐานเรื่องของธุรกิจพวกนี้มาก่อนเราก็จะซื้อได้ในราคาถูกกว่าหลากหลายกว่านะครับในแง่การเดินเครื่องเราก็จะเดินเครื่องได้
ครับ
smooth กว่าอันนี้คือทุกอย่างคือการลดต้นทุนการผลิตทางตรง
ครับ ครับ
นอกจากนี้ถ้ามองในเชิงของค่าใช้จ่ายพวกค่าโสหุ้ย เอื้อวิทยาเขามี3โรงถูกไหมครับ
ครับ
ค่าใช้จ่าย3โรงกับเราที่มี9โรงเนี่ยถ้ามองในเชิงค่าใช้จ่ายที่เป็นโสหุ้ยเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันวันนี้สิ่งที่เราเพิ่มมาอีก3โรงค่าโสหุ้ยสำหรับเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมันก็คือการเฉลี่ยต้นทุนต่อหน่วยลงไปอันนี้ครับภาพง่ายๆมันก็จะเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันลดหมดมียกเว้นอย่างเดียวที่เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของรายได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าในส่วนของกำไรเนี่ยมันก็จะมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เรียนว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับคงไม่ได้หมายถึงว่าซื้อมาปุ๊บแล้วเราจะเดินได้เหมือนเราทันทีนะครับเพียงแต่ว่าเราก็คิดว่าใช้เวลาไม่มากเพราะเราดูมาแล้วว่าสภาพเครื่องจักรสภาพโรงงานอยู่ในสภาพพร้อมที่จะปรับปรุงนะครับ
ครับครับ นานแค่ไหนฮะ
เพราะหลาย
เวลาประมาณสักเดือนสองเดือนได้ไหมครับหรือว่าจริงๆก็ต้องใช้เป็นครึ่งปี
คืออย่างนี้ครับถ้าในแค่ช่วงปรับปรุงเครื่องจักรเนี่ยเราคิดว่าใช้เดือน2เดือนก็เสร็จนะครับแต่ปกติพวกนี้เนี่ยพอปรับปรุงเครื่องจักรเสร็จมันก็ต้องมาเดินเครื่องถูกไหมครับเดินเครื่องก็ต้องมีการปรับจูนเครื่องเหมือนกับเครื่องจักรทั่วไปนะครับก็คงต้องใช้ระยะเวลาผมเชื่อว่าถ้าจะให้มันเดินนิ่งๆเนี่ยก็คงต้องมีอย่างน้อยๆสัก3เดือนอะไรนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงการปรับปรุงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ไตรมาส3แล้วเนาะ
ครับครับ
เข้าไตรมาส4ผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะเข้ารูปเข้ารอยนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าจริงๆอันนี้เนื่องจากเราก็ต้องรอเขาด้วยเพราะเขาต้องเข้าผู้ถือหุ้นเดือนสิงหา
ผมขอ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เมื่อสักครู่คุณแสบบอกว่าซื้อไปแล้วจริงๆยังไม่ได้ซื้อนะครับเราเพิ่งมีมติอนุมัติแล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าของเอื้อวิทยาเนี่ยขนาดรายการเขาต้องขอผู้ถือหุ้นในช่วงเดือนสิงหาพอขอเสร็จเนี่ยค่อย
ครับ
closing กันก็คือโอนหุ้นกันเพราะฉะนั้นก็จะเกิดขึ้นประมาณสิงหาเราก็จะมีเวลาสิงหากันยาตุลาเนี่ยจะปรับปรุงนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าภายในสิ้นปีมันก็จะเริ่มเห็นทุกอย่างเริ่มนิ่งขึ้นดีขึ้นตามมาตรฐานของเรา
ครับผมขอถามนิดนึงได้ไหมฮะคือในการปรับจูนเนี่ยนะครับมันถึงขั้นที่จะใช้วัตถุดิบอะไรก็ได้ไหมหรือยังคงต้องเป็นสเปคตามเครื่องของเขาที่ทำมาอยู่
จริงๆได้ครับเราก็เพราะเรารู้ไงครับว่าต้องปรับอะไรเพื่อให้ได้เครื่องจักรโทษทีเพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลายขึ้นนั่นคือสิ่งที่เรามองไว้อยู่แล้วนะครับ
ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะมัน <laughs> อาจเสริม
คือวันนี้เราเห็นทางไง
คือเสริมนิดหนึ่งพอดีพอถามแบบนี้เดี๋ยวจะนึกว่าเอ๊ะมันทุกโรงซื้อมาแล้วทำแบบนี้ได้หมดไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีหลายโรงที่เราปฏิเสธไปเพราะว่ามันไม่ไหวตั้งแต่ต้นทางคือการออกแบบการสร้างเครื่องจักรที่มันไม่รองรับการปรับปรุงนะครับเพราะพวกนั้นถ้าถามว่าถ้าจะมาปรับปรุงนั่นคือต้องรื้อและสร้างใหม่
ครับ
มันก็ไม่คุ้มไงฮะแต่เคสเนี่ยเราดูแล้วโอเคมันอยู่ในคุณภาพที่อยู่ในการออกแบบที่อยู่ในวิสัยที่จะปรับปรุงไม่จำนวนใช้เงินไม่เยอะนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแนวทางครับทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าผมก็รู้สึกว่าเอาอย่างนี้ enlightening เลยมันยังมี biomass อีกตั้งหลายโรงฮะที่เต็มไปหมดเลยอ่ะนะฮะวันนี้เรากำลังเดินหน้าคุยเจรจากันอยู่เยอะแค่ไหนฮะ
พอบอกว่าวันนี้จริงๆต้องย้อนกลับไปว่าเราคุยกับทุกเจ้ามาเยอะมากแล้วครับคุณก็ต้องบอกว่าก่อนที่มาจบกับเอื้อวิทยาเราคุยมาหลายเจ้ามากหลายเจ้าก็ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลเรื่องของสภาพเครื่องจักรอย่างที่เรียนหรือว่า
ครับ
location หรือการออกแบบที่มันผิดตั้งแต่ต้นนะครับบางอันอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่มีแหล่งน้ำด้วยซ้ำซึ่งอันนี้เราต้องดูปิดความเสี่ยงทุกอย่างนะครับบางอันก็จบกันไม่ได้เพราะว่าผู้ขายก็ยังคิดว่าสามารถทำรายได้ได้ดีกว่าสิ่งที่เราพยายามเสนอไปหมายถึงเรื่องราคานะครับมันไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าเขาอาจจะยังเพิ่งทำหรือยังไม่เห็นว่ามันยากลำบากในการทำโรงไบโอแมสอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแรกๆไหมไม่ใช่เราคุยมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันเพิ่งมาจบนะครับทีนี้ถามว่าแล้วต่อไปในอนาคตล่ะมันยังมีไบโอแมสให้คุยไหมก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ เราก็ยังคุยนะครับผมให้ตัวเลขคร่าวๆนิดนึงไบโอแมสวันนี้ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดมันอยู่เกือบ 2,000 เมกะวัตต์ที่มีทั่วประเทศนะครับ ก็ลองนึกภาพนะครับของมันอยู่ที่เราประมาณสักวันนี้มีอยู่ประมาณ100กว่าเมกะวัตต์ถูกไหมครับมันก็ยังมีอีกประมาณ 1,000 กว่าเมกะวัตต์ที่ผมว่ากลุ่มนึงเนี่ยก็อาจจะลุ่มๆดอนๆนะครับพวกนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าพอเรา
ค่ะ
โดยเฉพาะมันมีเคสของเอื้อวิทยากับเราออกไปเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเขาก็คงเดินเข้ามาหาเรานะครับอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นการเปิดประตูเหมือนกันว่าโอเคเราก็พร้อมพิจารณาทุกเคสเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าในมุมเราเองเราก็ต้องดูเรื่องความเสี่ยงนะครับดูเรื่องผลตอบแทนที่เหมาะสมด้วยเราคงไม่ได้เน้นว่าใครเอาใครมาเสนอก็เราเอาหมดนะครับ
ครับครับครับ
ค่ะถ้า ในตลาดมี 2,000 เมกใจของเราเนี่ยอยากได้สัก กี่เมกดีคะถ้าเฉพาะ biomass
อันนี้ตอบยากครับเพราะว่ามันต้องคัดคุณภาพก่อนด้วยครับถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะนะคะ
ทีนี้ถามว่าถ้าใน 2,000 เมกคุณภาพโอเคหมดเราก็พร้อมนะครับเราก็คุยตลอดนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าการที่เราเป็นผู้ซื้อที่สามารถนำมาปรับปรุงให้ได้ให้มันคุณสมบัติหมายถึงว่าให้คุณภาพมันดีขึ้นสร้างรายได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะ win-win เหมือนกับอย่างสิ่งที่เราทำกับเอื้อวิทยานะครับคือเราไม่ได้ซื้อของตามสภาพนะครับถ้าคุณบอกว่าคุณเดินมาแล้วขาดทุนเราก็กดราคาคุณต่ำๆแน่นอนผู้ขายก็คงไม่อยากขายถูกไหมครับแต่เราบอกว่าเราทำให้มันดีขึ้นและสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยเราแบ่งกันนะคุณก็ได้เราก็ได้งั้นผมว่า
อืม
โมเดลแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายในอนาคตนะครับ
ครับครับ
แสดงว่านับจากนี้น่าจะมีอีกหลายๆโมเดลที่เราน่าจะได้ไปมีส่วนร่วมตรงนี้ใช่ไหมคะ
หวังว่าครับหวังว่า
เยอะไหมคะอ๋อค่ะ
ครับ
<laughs> หวังว่า
คือการ take เนี่ยการซื้อกิจการโรงไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลของการเติบโตของในฝั่งของ AEC อยู่ ACE อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมถามต่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปคำถามผมคุณอาลิตถามนะฮะใช้วัตถุดิบอะไรครับในการทำไบโอแมสอันนี้ผมว่าสามารถที่จะตอบได้เหมือนกันนะฮะเชิญฮะ
ก็ ถ้าเอาเป็นของเราก่อนพอร์ตปัจจุบันของเราที่มี9โรงที่เดินเครื่องแล้วเนี่ยนะครับเราใช้เชื้อเพลิง50ประเภทประมาณ50ประเภทที่มีในประเทศไทยนะครับแต่ถ้าจะถาม specific ว่าเราใช้อะไรมากอะไรน้อยเนี่ยอันนี้จะตอบยากเพราะว่าเราจะซื้อของตามฤดูกาลแล้วก็ตาม location คือเรามีโรงไฟฟ้ากระจายทั่วประเทศถูกไหมครับแต่ละโรงเนี่ยก็วัตถุดิบไม่เหมือนกันนะครับแต่ละฤดูกาลก็มีของที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่เราทำคือเราใช้ของที่มันถูกสุดณช่วงเวลานั้นๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้เปรียบในขณะที่คนอื่นนะผมยกตัวอย่างอย่างที่เราซื้อของเอื้อวิทยามาเนี่ยปัจจุบันเขาใช้อยู่แค่2ประเภทเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอามาเสร็จเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับว่ามันต้องเพิ่มความคล่องตัวของเราเองนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ก็ต้องดูนะว่าวัตถุดิบไหนที่มันจะใช้ได้แล้วมันต้นทุนต่ำแล้วมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับการปรับปรุงจักรถือว่าสำคัญนะครับเพราะสิ่งที่
ถูกครับถูกครับ คือบางอย่างเราอาจจะบอกว่าถูกจริงแต่โอ้โหต้องขนส่งมา 400-500 กิโลเมตรอย่างนี้ก็ไม่คุ้มถูกไหมครับมันก็ต้องดูเรื่อง
ค่ะ
ค่าขนส่งประกอบด้วย
กลับ
แปลว่าปัญหาในด้านวัตถุดิบเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจหลักเนี่ยนะคะของเราไม่มีปัญหาเลยถ้าจะพูดอย่างนี้ถ้าจะอ๋อ
ไม่มีครับ ใช่เพราะต้องเรียนว่าถ้าเรามีเนี่ยเราคงไม่กล้าไปซื้อของคนอื่นมาต่อถูกไหมครับอันนี้เราต้องมั่นใจว่าของเราเองเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เราถึงกล้าไปซื้อเพราะหลายคนที่อย่างที่เรียนว่าเขาทำโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยปัญหาคือเรื่องวัตถุดิบนะครับ
ครับ
มาบ้างไม่มาบ้างคุมราคาไม่ได้บ้างอะไรพวกนี้นะครับ
เมื่อกี้เราฟังหลักการของการซื้อกิจการแล้วนะครับเราจับได้จุดหนึ่งนั่นก็คือว่าดูสภาพโรงไฟฟ้าดูสภาพแหล่งสิ่งแวดล้อมหน่อยนึงนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเพิ่มเติมนั่นก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราโฟกัสเรื่องของการดูโรงไฟฟ้าหรือว่า take โรงไฟฟ้าครับเราจะต้องดูโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่เขามีปัญหาอะไรฮะเขามีปัญหาเรื่องวัตถุดิบหรือเปล่าหรือเขามีปัญหาอะไรเป็นหลักครับณขณะ
อันนี้พูดถึงเฉพาะ biomass ถูกไหมครับ
ไบโอแมสครับครับ
biomass เนี่ยก็มันเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยเรื่องวัตถุดิบนะครับคุมราคาไม่ได้นะครับหรืออย่างบางคนเนี่ยก็ใช้วิธีว่าไปผูกกับผู้ขายรายเดียวถึงวันดีคืนดีเขาไม่ขายก็มีปัญหา นะครับบางที่ก็จะมีปัญหาเรื่องของออกแบบผิดนะครับโรงไฟฟ้าไม่มีแหล่งน้ำอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เรามักจะปฏิเสธไปเพราะว่าถ้าไม่มีแหล่งน้ำนี่มันเสี่ยงมากนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเจอโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าที่มีปัญหาเรื่องของวัตถุดิบอันนั้นเนี่ยจะเป็นหลักในการที่เราจะเข้าไปเช็คถูกไหมฮะ
ไม่เชิงครับบางคนเขาอาจจะบอกว่าเขามีเรื่องวัตถุดิบพร้อมนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่สามารถเดินเครื่องได้ต่อเนื่องยาวนานนะครับบางคนเดินเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเพราะไม่ก็คือมันต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันการบำรุงรักษาที่ดีการเดินเครื่องที่เป็นนะครับมันต้องปรับจูนตลอดให้สอดคล้องกับเชื้อเพลิงนะครับเพื่อกันไม่ให้มันหยุดนะครับบางคน3เดือนหยุด4เดือนหยุดอะไรอย่างนี้ครับแล้วหยุดทีมันก็คือรายได้ที่หายไปเลยนะครับแล้วการหยุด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 ติดติดเนี่ยก็คือประสิทธิภาพก็จะต่ำลงนะครับเหมือนเวลาเราขับรถนะครับเบรกเบรกเร่งเร่งมันก็จะกินน้ำมันเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ถ้าเราเข้าไปเราก็รู้ว่าเราจะเดินเครื่องได้
ครับ
smooth กว่านั้นประสิทธิภาพดีกว่านั้นต้นทุนก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นมันมีแต่ต้องบอกว่าแต่ละตัวที่เราคุยเนี่ยมันแต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไป แต่เราเชื่อว่าปัญหาที่เขาพบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแก้ไขได้เพราะเราเคยเจอปัญหานี้มาก่อนต้องเรียนว่าต้องบอกว่าเราเองก็ไม่ใช่ว่าสร้างโรงไฟฟ้าโรงแรกแล้วเดินเครื่องวันแรกมันดีเหมือนกับวันนี้ตั้งแต่วันนั้นไม่ใช่นะครับทุกอย่างผ่านการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกนะครับมา 4-5 ปีนะครับมันเพียงแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เราคิดว่าเราใส่ใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเห็นปัญหาเราพยายามลงไปเข้าไปแก้ปัญหาทีละจุดทีละจุดจนปัญหามันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเจอของคนอื่นที่มีปัญหาเราก็คิดว่าเรามีคำตอบไว้เตรียมสำหรับการแก้ปัญหาเหล่านั้น
ครับ ครับทีนี้มีคำถามหนึ่งคำถามครับปกติแล้วเนี่ยการซื้อหรือการเทคโอเวอร์เนี่ยเราก็อยากได้ไฟแนนซ์นะเพราะมันจะทำให้ตัวของ EIR ของเราเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นนะครับในฝั่งของแบงก์เองนะฮะซึ่งเราก็มีไทยพาณิชย์เนี่ยถือหุ้นอยู่ด้วยมีการ support เรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ผมแยกอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะไทยพาณิชย์ถือหุ้นเราก็เลยต้องมา support นะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าไทยพาณิชย์เขาก็ professional นะครับเวลาเขาดูสินเชื่อเนี่ยเขาก็ดูตามสภาพความเสี่ยงดูตามสภาพธุรกิจนะครับการถือหุ้นหรือไม่ถือหุ้นไม่ได้มีผลต่อการให้สินเชื่อนี้ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของ arm length เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับว่าทุกครั้งเขาต้อง support เราหมดนะครับ
ครับครับ
นะครับทีนี้ถามว่าสำหรับลงพวกโครงการ M&A เนี่ยเขาพร้อม support ไหมจริงๆเราคุยมาก่อนหน้าตั้งนานแล้วครับว่าทุกครั้งที่มี M&A เนี่ยเราก็จะคุยกับเขาว่าโอเคโครงการนี้โอเคไหมไม่โอเคไหมเพราะฉะนั้นทุกโครงการที่เราลงเนี่ยเราเชื่อว่าเขาเอากับเราด้วยนะครับแล้วก็เราก็พยายามจะให้เรื่องของสัดส่วนการหนี้สินต่อทุนในแต่ละโปรเจกต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนการเงินเนี่ยมันเหมือนกับโครงการที่เราพัฒนามาเอง แต่อันนี้ก็ต้องเรียนว่าวันนี้ก็ยังเป็นโครงการแรกๆที่เรามีลักษณะของการซื้อโครงการมาถูกไหมครับเพื่อความเป็นธรรมสำหรับธนาคาร ไทยพาณิชย์หรืออาจจะเป็นธนาคารอื่นที่จะมาสนับสนุนเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเองเขาเชื่อมั่นเราแต่เขาอาจจะยังมีความกังวลในสิ่งที่เราไปซื้อมาสิ่งที่เราต้องทำเพื่อพิสูจน์ก็คือว่าเราต้องเอามาแล้วมาปรับปรุงแล้วเดินเครื่องได้เหมือนอย่างเราถ้าเมื่อไหร่เราทำได้แบบนี้ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรการให้สินเชื่อก็จะเหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะพัฒนาเองหรือจะไปซื้อมานะครับ
ครับก็คือโชว์ให้เห็นก่อนนะฮะ
ใช่พวกนี้อย่างนี้นะครับ
สามโครงการนี้ project pilot เนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้เห็นเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปง่ายๆแล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่งก่อนที่เราจะลากันไปตรงนี้นะครับผมอยากจะทราบว่าณวันนี้เนี่ยในการเดินเกมของเราให้ไปถึง 1,000 เมกะวัตต์เนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรบ้างการซื้อเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งอันแล้วนะฮะเรายังคาดหวังอะไรต่างๆไหมฮะ
ก็อย่างที่เคยเรียนนะครับโครงการประมูลเราก็ไม่หยุดครับวันนี้มันเลยกลายเป็นว่ามันมีแม่น้ำสองสายเนี่ยคู่ขนานกันไปนะครับทั้งเรื่องการประมูลตอนนี้ก็คงเน้นไปที่โรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อธุรกิจเพื่อเศรษฐกิจฐานรากถูกไหมครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าขยะชุมชนนะครับอันนี้ก็คือยังเรายังเดินหน้าอยู่นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของการทำ M&A อย่างที่ว่านะครับเพียงแต่ว่า M&A เราก็พยายามจะโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถเอามาแล้วมาปรับปรุงเพิ่ม มูลค่ามันได้มูลค่าเพิ่มให้กับมัน value added ให้กับมันได้นะครับเพราะฉะนั้น return ก็จะดีแต่เราก็ต้องดูเรื่องของความเสี่ยงด้วยประกอบกันนะครับ ก็ทุกอย่างก็ต้องบอกว่าเดินไปด้วยความระมัดระวังนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่เม่นครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ